มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่คือน้ำซุป น้ำซุปใส่ผักใส่หมูบดนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเรียกอะไรนะ เพราะว่าเราทำกินเอง เราก็จะทำต้มไปเลยกับน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนะคะ ไม่มีลูกชิ้นก็เลยใส่หมูยอแล้วก็หมูก้อนหมูบดนะคะ ใส่ผักโคโลเคเลเลยค่ะนะคะ ชิ้นใหญ่มาก จะได้เคี้ยวด้วยนะคะ ชิมดูก่อน รสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมากนะคะ เสร็จแล้วดิฉันก็จะเอาเส้นใส่ ตลกดี ไม่ลวกนะคะ แต่จะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปตามที่ตัวเองกินนะคะ คิดว่าจะกินหมดนะคะ คิดว่าตัวเองกินหมดคนเดียวนะ นี่ค่ะ โอ้ย ลูกชายหล่าแม่ ค่ะ ต้มเส้นเล็ก นี่ค่ะ ใส่ผักเยอะๆ นะคะ เป็นคนที่ชอบกินผักมาก แล้วก็หนักผักมากกว่าหนักเส้นนะ ใส่อีกนิดนึง เพื่อความอร่อย ใส่ลงไปอีก ต้มรวมกันไปเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปลวกอะไรมาให้มันยุ่งวุ่นวายนะคะ <coughs> ทำเองกินเองยังไงก็ได้จ้ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ ได้ทัพพีใหม่มาด้วย อะไรเบ้อเร่อเลยนะคะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เครื่องปรุงเราพร้อมแล้วค่ะ พริกป่นจัดเต็มค่ะ น้ำส้มพริกป่นจัดเต็มนะคะ มี นี่ค่ะ ได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวใส่หม้อ ไม่ต้องลวกใส่ถ้วยนะคะ เสียเวลา กินง่ายๆ ทำกินง่ายๆ นี่ค่ะ เส้นกำลังนิ่มดีเลยนะคะ พอแล้วค่ะ นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมากมายนะคะ เส้นของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้ผักสุกอีกนิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเส้นจะเละ ถอดปลั๊กได้เลยจ้า ที่รักจ้า นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกินร้อนๆ นะคะ กินคนเดียวไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ แต่ก็กินค่ะ เพราะว่าอยากกินให้มันอิ่มๆ จุกๆ เลยนะคะ เวลาเราหิวเราก็จะมาเสียบกระทะใหม่นะคะ จะมาเสียบกระทะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะปรุงนะคะ พริกป่นใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะ ของเราเองนะคะ อ๋อ แม่ค้าไม่ว่านะคะ ดูสิ โอ้ มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวหม้อ ก๋วยเตี๋ยวหม้อ ก๋วยเตี๋ยวหม้อนะคะ มาค่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟจ้า แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ